สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับคุณเบิร์ดแฟนของคุณแตงโมนะครับลงมือทำเสื้อเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมนะครับเป็นเสื้อลายที่คุณแตงโมเนี่ยเคยบอกว่าชอบลายนี้แล้วก็ออกแบบมาด้วยกัน ขณะที่บรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้าไปกด F กันแบบรัวๆแชทของคุณเบิร์ดเนี่ยแทบจะแตกกันเลยนะครับไม่รู้ว่าซื้อกันทันหรือเปล่าหมดไปแล้วหรือยังด้วยนะครับ กลับมาเริ่มทำงาน เป็นอย่างเข้าสู่สถานการณ์ปกติเรียกได้ว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่ ต้องกลับมาทำมาหากินกันนะครับสำหรับคุณเบิร์ดเทคนิคนะครับแฟนหนุ่มของคุณแตงโมภัทรธิดา ก็มีการโพสต์คลิปลงใน IG Story ครับขณะที่ พี่เบิร์ดเนี่ยกำลังลงมือสกรีนเสื้อลายที่คุณแตงโมเนี่ยชอบนะครับแล้วก็ได้ออกแบบมาด้วยกันนะครับก่อนจะมีการโพสต์ภาพเสื้อประกาศขายลง IG ครับพร้อมกับติด #greenmanmelon นี่นะครับซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็รีบไปซื้อกันได้นะครับไม่แน่ใจว่ายังหมดหรือยังหรืออะไรยังไง ขณะที่แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามากดลิงก์นะครับเพื่อที่จะเข้าไปสั่งซื้อเสื้อของคุณเบิร์ดกัน โดยมีคนเนี่ยเข้ามา คอมเมนต์แนะนำนะครับว่าสำหรับใครที่ กดไปที่ IG ที่ร้านนะครับแล้วก็คลิกลิงก์หน้า bio เพื่อสั่งซื้อนะครับบางคนเนี่ยไม่รู้จะสั่งยังไงขณะที่หลายคนก็บอกว่ากดเข้าไปสั่งซื้อไม่ได้แอดไลน์ไม่ได้บ้างจะซื้อทันไหมเนี่ยนะครับบางคนก็บอกนี้นะครับก็บอกกดไปที่ลิงก์เพื่อเข้าไปสั่งเสื้อนะครับก็แนะนำว่ากดไปที่ IG นะครับกดไปที่ IG ร้านคลิกหน้า bio เพื่อสั่งเสื้อจะง่ายสุดนะครับแล้วก็พี่เบิร์ดก็มีการนะครับปล่อยคลิปออกมาสกรีนเสื้อด้วยตนเองนะครับลงมือทำเสื้อด้วยตนเองขณะที่แฟนคลับก็บอกว่าจะซื้อทันกันหรือเปล่านะครับเห็นว่ามีจำนวนจำกัด เฉพาะคนสนิทสนิทของคุณแตงโมอย่างเช่นคุณแอนนาเนี่ยก็สั่งไปหลายตัวแล้วนะครับซึ่งใครอยากซื้อก็ต้องรอติดตามนะครับว่าพี่เบิร์ดเนี่ยจะทำแนวไหนออกมาไหมแล้วก็จะมีของมาเพิ่มไหมอะไรยังไงนะครับนี่ครับลายเสื้อก็เขียนว่า High Life Stoner BKK Thailand ที่พี่เบิร์ดใส่นะครับที่พี่เบิร์ดใส่ในคลิปเนี่ยแหละก็เป็นตัวที่จะนำมาขายกันนะครับ ก็ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับคนอยู่ก็ต้องทำมาหากินกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่เบิร์ดนะครับใครที่อยากสนับสนุนเสื้อของพี่เบิร์ดก็เข้าไปที่ IG ของพี่เบิร์ดได้ไปกดลิงก์ที่หน้า bio แล้วก็สั่งซื้อเสื้อนะครับ ลองไปอุดหนุนพี่เบิร์ดกันดูได้นะครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ